ช่วยด้วย
แม่มึงทำหน้าแม่
แม่
เสียงอะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วยแม่
แม่คุณแม่
แม่
นี่คือศึกภายใน
เสด็จแม่สู้สู้เสด็จแม่
แม่อุ้ยอุ้ยแม่
ไปหนีไปไหนไปเลยวัด
ดูนะครับเป็นคู่คู่ไป
นี่ เก่งเก่งใช่ไหม
มีบัวขาวมาด้วยนะครับ
เฮ้ย
กูไม่โดนหรอก
เฮ้ยหยุด
เอาเอาเอาหายใจออกไหมนะเอาตายแล้ว ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่นู่นไอ้ตัวนู้นไอ้เสื้อเขียวนู่น เข้าท่าเลย ดูคนขยับตัวได้
เสด็จแม่
มันเกิดอะไรกันขึ้น
เสด็จแม่
สิโรชินีอยู่ไหนเนี่ย
เสด็จแม่อยู่ไหนอะ
สิโรชินี อยู่ไหน อ้าว ห้องมันทมมีไม่นอนมานอนอะไรที่นี่
ใครมาห้าม แม่เกือบชนะอยู่แล้วเชียว
โอ้โห
ใครใครมา น่ะ
สภาพมันถูกสิบล้อชนเลย
โอ้ แหม ทำมายักคิ้วหลิวตา เดี๋ยวก็กัดสลัก
นี่เดี๋ยวก็ตีหน้าแตก หน้าอยู่ข้างบนคุยข้างหน้านี่
อ้าวพ่อมา
มันเกิดอะไรกันขึ้น ใครที่จะสามารถอธิบายเรื่องราวที่เกิดได้ฉันบ้าง
หม่อมฉัน
เอาเลยที่แม่บอกเลย
หม่อมฉันไหมคะหม่อมฉันอธิบายได้เรื่องนี้หม่อมฉันรู้ดีคือว่าหม่อมฉันได้ยินได้ยินเสียงเด็กทะเลาะกันในขณะที่หม่อมฉันกำลังสวดมนต์วันวาเลนไทน์วันแห่งความรักสวดมนต์ส่งบารมีให้กับเจ้าพี่หม่อมฉันได้ยินเสียงเด็กทะเลาะกันก็เลยรีบออกมาดูตายเห็นสิงหานุวัฒน์กับหน้ารังสรรค์กำลังตีกันเลยหม่อมฉันก็เลยรีบไปห้ามบอกหนูถึงหนูจะคนละแม่กันแต่ก็พ่อเดียวกันนะลูกนะอย่าทะเลาะกันเลย นี่ นันทยาไม่รู้มาจากไหนวิ่งปราดมาเลยแล้วก็มาด่าหม่อมฉันว่า อีเหี้ย
ฮะ
มันด่าอย่างนี้ ดูดิเป็นเชื้อพระวงศ์ด่าอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ด่าขนาดนั้นเชียวเลย
ด่าขนาดนั้นเลยไม่เชื่อถามคนดูดูสิใครๆก็ได้ยิน
น้องหญิงพูดมากเกินไปแล้ว
แต่พูดว่าอะไร
นนเขาว่าว่าไงนน
ว่าอะไร
โกหก
อะไรคือโกหก ตั้งใจฟังหรือเปล่า
เอ็น
ไม่ตั้งใจฟังไม่ต้องพูด
เนี่ยเบา เอ็น พี เอ็น พี
ค่ะอ๋อขอโทษ เอ็น พี ที่น่ารักค่ะ แม่ไม่ตอแหลลูกค่ะ จริงๆนะพี่ค่ะ
จริงหรือนันทยา
น้องหญิง
ทำไมพี่คะ
น้องหญิงนั่นแหละที่จะฆ่าลูกของพี่
อะไรพูดอะไร
พี่ไม่มีทางยอม
พูดอย่างนี้ก็หาว่าฉันตอแหลสิฮะใช่ไหม
กูไม่ได้ด่ามึงว่าตอแหลซะหน่อย
แต่แล้วมึงจะเอาไงกูล่ะให้อีแก่
เอามึ ไอ้กุ้งอีก
มาสิวะ
แม่
เอาอีกแล้ว
อะไรกู โอ้
เรื่อง
เอาสิเอาดิเอาดิไป
เรื่อง
ไป
เอาคุณแม่ตกเตียงไปแล้ว
เฮ้ยหยุดไอ้ อ้าว ไอ้เสื้อเขียว มึงสนับแผ่นดินกันตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกคนขยับตัวได้ สิโรชินีอยู่ไหน สิโรชินี อยู่ไหนเนี่ย
เด็กแม่
สิโรชินี
เด็กแม่หนีกลับไปแล้วเหรอเด็กแม่
อ้าว
โอ้หญิง
ธรณีสูบซะแล้วเมียกู
หายธรณีสูบไปแล้ว ว้าย
เฮ้ย
โอ้หญิงโอ้โหว่าไง ชิบหายแล้วเข้าไปยังไงวะน่ะ
เด็กแม่ขึ้นไหวเปล่า
เออ
ก็ผมจะไม่ช่วยนะ
นี่นี่ผ้าปูเตียงกับแกนี่ใครเก่ากว่ากันเนี่ย
อ่ะ อายุป่านนี้แล้วอายุมากแล้วนะสิโรชินี ทำอะไรกันเนี่ย ต่อหน้าท้องพระโรง หาได้เกรงใจข้ากษัตริย์กฤษดาไหม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้ ใคร ที่จะสามารถ บอกเราต้นสายไปเหตุที่เกิดเรื่องได้ มึงมึง
หม่อมฉันเองพะยะค่ะ
มึงชื่ออะไรเนี่ย
ด้านหลังสีมันจัดการเลย
สันสันโตพะยะค่ะ
สันโตสรู้ใช่ไหม
รู้สิพะยะค่ะไม่
พูดสิ
ไม่รู้ได้ไงอยู่ตั้งแต่ต้นเรื่อง
เออ
ขอเดชะเรื่องมันเป็นอย่างนี้พะยะค่ะ
เป็นยังไงวะ
คือว่าหม่อมฉัน
เดี๋ยวก่อนสโต๊ด
อะไรหม่อมแม่
จริงๆแล้วนะแม่ก็รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนะแม่ผิดใช่ไหมแต่โต๊ดจะพูดยังไงก็ได้
จ้ะ ครับ
ให้แม่เป็นฝ่ายถูกถ้าถ้าโต๊ดพูดได้แม่จะให้โต๊ดสอง
อ๋อ สองที
สองหมื่น
นึกว่าอยากจะได้หม่อมแม่มั่ง
อืม
เดี๋ยวจัดให้
ไม่
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่ประบาทหม่อมฉันกับพระองค์ท่านณรังสรรค์กำลังดำเนินทางมาได้ยินเสียง ดาราวดีพระคุมัน ร้องขอความช่วยเหลือวิ่งมาทัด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 นู่นนู่นนู่นมาเจอองค์นู่น เอ็น เก้าห้า นู่นมีหน้ากากติดอยู่บน
เออ เฮ้ย สิงหานุวัฒน์
อะไรสิงหานุวัฒน์ กำลังทำการปลุกปั้มดาราวดี
เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันไม่คิดเองลูกเดี๋ยวโต๊ะโต๊ะมาดีก่อน
ครับแม่
สิงหานุวัฒน์ก็ไม่ได้เพราะถ้าสิงหานุวัฒน์ผิดแม่ก็เดือดร้อนเหมือนกัน
อ๋อ
ถ้า เดี๋ยวแม่ ให้เพิ่มอีกสองลูก
สองที
สองหมื่น ฮัลโหล
สี่หมื่นแล้วนะแม่
เออรู้ วันนี้ได้รางวัลเยอะ
องค์สิงหานุวัฒน์ไล่ปลุกปั้มองค์หญิงดาราวดีมาเกิดการ
โต๊ะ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  ยังไล่ปั้มอยู่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมันจะวกเดี๋ยวมัน
ดิ มันจะวกใช่ไหม
เดี๋ยวมันจะวก
เออยังไงก็แล้วแต่ต้องวกมาให้ดีให้ได้
เดี๋ยววกให้ดีเลยครับ
ถ้าวกมาให้ดีเดี๋ยวแม่ให้เพิ่มอีกสอง
สองหมื่น
สองทีมึงเอากูไปเลยจบ
อ่า
ต้องยอมตัวแล้วลูก
และ ถุงยางที่จะใช้กับแม่นี่ต้องไปซื้อที่ไหนเนี่ยถ้าทางจะยู่
ไอ้เลว
เกิดการต่อสู้กัน พี่กับน้องทะเลาะกันไม่เท่าไหร่นู่นนู่นองค์หญิงฮิโรชิมานู่น
ซีโรชิเน
ชื่อเรียกยากที่ผาย องค์หญิงซิโรชินี
ทำไม
ไม่ฟังอีลาข้าอีลมวิ่งตอแหลขวาดาบออกมาจะฟันคอ
อืม
ใช้คำว่าตอแหลเลยเหรอวิ่งมาตอ
วิ่งแถวิ่งแถมา
เออแถก็ได้
วิ่งแถมาจะฟันคอองค์ราชบุตรณลังสรรค์
อืม
ดีว่าพระแม่มิ่งเมืองยอดหญิงกัลยาเปรียบเสมือนนางฟ้าตัวน้อยๆบินลงมาจากฟากฟ้า
อืมอืม
สู่สวรรคาลัยลงสู่พื้นดิน เออผมแม่
มึงมากับกู มึงมากับกู
อ๋อตอน
ไม่ได้มากับเขามึงให้เกียรติกูด้วย
ตอนมา ตอนมากับหม่อมแม่ไม่รู้เพราะว่าไม่ได้คุยกับหม่อมแม่เลยหลับมาตลอดทาง
มึงเปลี่ยนชุดทำไมเนี่ย
องค์หญิงนันทยาให้ความช่วยเหลือไม่ใช่ค่ะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งก็เกิดภาพอย่างที่มองเห็นแต่จริงๆแล้วจะโทษใครก็ไม่ได้โทษองค์หญิงนันทยาไม่ได้โทษศิโรชินีไม่ได้โทษนางรังสรรค์ไม่ได้โทษสิงหไกรภพก็ไม่ได้
ทำไมวะ
สิงหานุวัฒน์
เอองงเรื่องไปหมดแล้ว
ต้องโทษใครวะ
ต้องโทษฟาบาท
กูนี่นะ
ถูก
กูผิดยังไง
เพราะโมโมขี้เอา
เฮ้ย
เอาแต่ใจตัวเอง
เออ
ไม่เข้าฝักฝ่ายใดตัดสินใจให้มันยุติธรรมผัวเมียเลยต้องผิดใจกันพี่น้องเลยต้องผิดใจกันเป็นที่มาบาทพะยะค่ะ
เป็นที่กู
ใช่
กูให้มาเล่าเรื่องราวว่าใครผิดใครถูก
ใช่
แต่มึงก็มาว่ากู
ใช่
วอนตายซะแล้วมึงนี่
หม่อมฉันตายไม่ได้หรอกพะยะค่ะ
สรุปแล้วจบแล้วใช่ไหมเรื่องนี้
จบแล้วพะยะค่ะ
ซิโรชินี
เพคะ
เธอเป็นต้นเหตุ ให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันขึ้นใช่หรือไม่
ใช่ที่ไหนแล้วดูดีๆก่อน
เธอใช่หรือไม่
ใช่หรือเปล่า
ซิโรชินีเธอใช่หรือไม่
เพคะ อ้าว
สู้เด็กแม่สู้สู้เลย
มันอยู่ ที่ทำกันดีอยู่หรือ รู้ไหมว่าแฟนคลับเขาชอบแม่ตรงแม่เพี้ยนแม่ไม่เหมือนใคร
ทำไมทำเช่นนี้
เจ้าพี่ไหมคะเจ้าพี่จะมาทำหม่อมฉันคนเดียวมันไม่ถูกต้องมาลงโทษหม่อมฉันคนเดียวได้ยังไงในเมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือทะเลาะวิวาทถ้าจะต้องมีการลงโทษต้องลงโทษทั้งคู่ถึงจะยุติธรรม
อ๋อ ทวงความยุติธรรม
ถูกไหมคะ
ได้จะให้ความยุติธรรมกับเธอซิโรชินี
เอาสิ
นันทยา
ดูสนุก
เธอก็ด้วย
เอา
สร้างความวุ่นวายเกิดขึ้นเพราะเธอคนเดียวเพราะฉะนั้นเธอ
ตัวมัน จะตบหัว
ปวดตรงไหนหรือเปล่า
บอง
เมื่อยหรือไม่ เดี๋ยวพี่จะนวดให้ ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
ปวดตรงนี้ปวดตรงนี้
ตรงไหน ตรงนี้อ่ะตรงนี้
อ่า
เห็นไหม แม่
ทุบดีๆสิเมื่อย
เนี่ยเมื่อยจริงอ่ะ
พูดให้คลายเมื่อยหน่อย
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเจ้าพี่ ไปเรียนหมอนวดแผนโบราณมา อะไรตัวไหนก็มีปัญหาไปหมดเลยเนี่ยเสมือนเกียรติที่หน้าเหรอคะเครื่องเสียง
ไม่ไม่เข้าข้าง
กลับไปปะโอ๊ตไป
เออกลับนะคะลาเลย
ธาตุไฟกำลังจะหมดว่ะ
เออธาตุไฟกำลังจะหมดเจ้าพี่หมายความว่ายังไงอะฮะที่หม่อมฉันอะ ตบฟันปลอมแทบร่วง ที่นันทยาโอ้โหไปนวดไปบีบเขายังไงคือยังไงความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนแค่หม่อมฉันหน้าเหี่ยวหน่อยเดียวเนี่ย รักไม่เท่ากันเลยเหรอ
หยุดแล้วไปกองไว้ตรงนั้น
ก็ได้ เออเห็นขยะเปียกด้วยไง
เราให้ความยุติธรรมเสมอแต่เจ้า เป็นต้นสายปลายเหตุ ที่ทำให้เกิดการทะเลาะกัน สิงห์อนุวัฒน์ เขาด้วยนารังสรรค์ก็เช่นเดียวกัน ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวัน ไม่มีความเกรงใจพระบิดาไม่ ได้ เก่งกันนักใช่ไหม งั้นวันนี้ จะจัดการประลองฝีไม้ลายมือ ระหว่างสิงห์อนุวัฒน์กับนักรังสรรค์
ขอเดชะสุวรรณราชามาถึงแล้ว
พง